<laughs> พอดีบ่าวบุญมาวันนี้ก็อยากถามแล้วเนาะเห็นน้องมะลิบอกว่าน้ำได้แล้วเนาะแต่ว่ายังบ่ฮู้ว่า
อืม โดย เจ้า
ได้แล้วต้องให้เสียแบบใดเนาะต้องใช้จ่ายให้เพิ่นแบบใดเนาะ
เจ้า
เพราะว่าจุดประสงค์ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็อยากให้ทั้งน้องมะลิแล้วก็ลุงได้น้ำใช้เนาะ
เออ เจ้า
ก็เลยอยากรู้ว่า เฮาเสียให้เพิ่นแบบใดหั้นนะเนาะ เพิ่นให้เฮาฟรีบ่
เจ้า
What is your name?
My name is Boon
บุญก็แปลว่าบุญเด้
บักบุญ โอ้ย อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพออกมากับพ่อกับนางเฮียนออมข้างออมแอวอยู่บาดนี้เนาะ พร้อมด้วยจั่วน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ จั่วน้อยกำลังซึกใหม่ๆเนาะมานั่งน้ำข้างอยู่อย่าเทอย่าท้าถ่าอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยพ่อกับบุญกับก่อนอื่นเนาะพี่น้องเนาะ กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนกันเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย พบพ่อพบเจอกันอีกแล้วกับบ่าวบุญสาละวันเนาะตอนค่อยค่ำลงแลงพี่น้องเอ้ยก็เลย มื้อนี้เนาะพี่น้องเอ้ยมีข่าวว่าทางน้องมะลิเพิ่นได้ ข่าวดีเนาะ เรื่องน้ำ ได้ใช้แล้วว่าซั่นแม่นบ่
โดย
ทางน้องมะลิว่ามีน้ำใช้แล้วว่าซั่นเนาะแต่ว่า เป็นน้ำประปาอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่แม่นน้ำ ของตัวเองเนาะ เป็นน้ำข้างเรือนเนาะ ที่ว่าทางบุญได้ โอ้ลมได้ปรึกษาทาง ลุงสมเนาะว่า ให้ถามเรื่องน้ำข้างเรือน เพิ่นให้ใช้ให้เช่าอยู่บ่เนาะ พอดีมีทางพี่ใจดีจากฝั่งไทยเนาะเพิ่นได้ให้บุญนี่ เป็นธุระให้หรือว่าเป็นสะพานบุญให้เพื่อให้น้องมะลินี่ได้การสะดวกสบาย ใช้น้ำแต่ละมื้อเนาะสิบ่ได้ไปอาบน้ำอยู่พู้นแหละ อยู่หลักเก้าบ่อยู่หลัก10บ่ ที่น้องไปนะ
อยู่อ่างมาเลเซีย
หลักเก้าอยู่อ่างมาเลเซียเนาะ
โดย
เจ้าก็ไปอาบอยู่พุ่นบ่น้องแบงค์
โดย
เอาสบายดีป่าลุงแหน่ก่อนอื่นไว้
สบายดี
สบายดีน้องมะลิสบายดีป่าลุงแหน่
สบายดี
แล้วก็น้องรัศมีเนาะ
สบายด
ผู้เชี่ยวชาญภาษาอังกฤษพี่น้องเอ้ย
ี
เป็นจั่งใด Where you come from ฮะ
ฮะ
Where you come from
แปลว่าหยัง
แปลว่าแนวใด
บ่รู้
อ้าว เนี่ยมันคัก บาดนี่
Are you I'm from
Where you come from แม่นบ่
อ้าว
หึ
บ่ถูกบ่ <laughs>
เฮลิคอปเตอร์
ว่าบุญทักผิดแล้วขอโทษขออภัยพี่น้องแปลว่าแนวใดก็
What is your name?
อ๋อ <laughs> โอ้ยอายเด้ What is your name บ่
โดย
What is your name?
ทำ
Yes sir.
My name is รัศมี
My name is รัศมีเนาะ จะถามก็ขึ้นบ้างบัดนี้
What is your name?
My name is Boon
บุญก็แปลว่าบุญเด้
มักบุญ โอ้ย บักบุญบ่
เลย
นะเรื่องโลกินหน่อยซ้ำไปกอกโลกินใช่ป่ะเนี่ย
บุญ
หมักบุญหมักบุญคือเพิ่น เพิ่นเล่นลูกบุญเนาะ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะน้องแบงค์เนาะน้องแบงค์ หลายคนหลายคนที่ชื่อได้อยู่น้องแบงค์เป็นหยังคือตัดหัวโล้น
บับนี่เหา
เฮาหลาย
โดย
โอ้ยโซคันหัวแล้วเนาะ บ่แม่นมาอยู่กับน้องมะลิ เฮากับน้องมะลิก็มีบ่จักนี่ บ่มีบ่
บ่มี โดย
พี่น้องเอ้ย เรื่องน้ำนี่เจ้าของเพิ่นว่าแนวใดก็ยังรู้อยู่บ่
น้องก็บ่รู้คือกันมีแต่พ่อเฒ่าบอกว่าได้น้ำแล้ว
มีแต่ว่าพ่อเฒ่าว่าได้น้ำแล้วเนาะแต่ว่าตอนนี้พ่อเฒ่าไปไสเกาะ
โดย พ่อเฒ่าเข้าในเมือง
พ่อเฒ่าเข้าในเมืองเนาะ
โดย
สักอย่างเงี้ยสักอย่างเงี้ย
อยู่ดีๆ <laughs> ค่อยสิดื้อแชกแงกแชกแงกแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยมื้อนี้เนาะก็เลยอยากมาเข้ามาถามเรื่องรู้ว่าเพิ่นให้เรา เช่าแนวใดจ่ายแนวใดเนาะยังบ่รู้ได้เนาะ
โดย
โดยนี่แหละพี่น้องก็เลยบุญก็เลยแวะเข้ามาเบิ่งก่อนเนาะเพราะว่า ทางพี่เพิ่นจุดประสงค์เพิ่นก็อยากให้น้องเพิ่นมีน้ำใช้เนาะแต่ตามจริงน่ะอยากให้ เอาน้ำประปาเข้ามาพู้นแหละเนาะแต่ว่าทาง ลุงสมว่าทางน้ำประปาเพิ่นว่าทางดินดอนตอนหญ้าของลุงสมนี่ยังบ่มีใบตาดินเนาะ เพิ่นก็เลยแบบว่ายังเอาเข้าบ่ได้เนาะ ถือว่าได้ใช้แต่น้ำข้างเรือนเนาะ อิหยังก็แล้วแต่ก็ได้ดีใจเนาะได้น้ำใช้แล้วเนาะได้อาบน้ำประปาแล้วบ่
โดย โดย
อาบแล้วเนาะ
เอ๊ะขอบคุณ
โดย มาแต่เรือนล่ะ
โดย
จักหน่อยไปเรียนพิเศษอีกแล้วเนาะ
โดย
จักโมงก็ไป5 โมงบ่
โดย
โดย
ไปแต่นี่ก็4 โมงปลายเพื่อไปฮอดพู้น
ไปฮอดพู้นก็ ไปแต่นี่4 โมงปลายเนาะจักหน่อยก็ไปได้เนาะไผไปส่งซะ
โดย บางทีก็พ่อเฒ่า คันเอื้อยอยู่ก็ให้เอื้อยไปส่ง
เอื้อยบ่อยู่ซ้ำบ่
เอื้อยก็เข้าในเมืองกับพ่อเฒ่าไปเอารถ
ตอนนี้ อ๋อไปเอารถนำกันเนาะ
โดย
เอารถไปแปลงบ่
จะนอนกับหน้าได้เลย
หรือว่ารถแนวใด
บ่รู้คือกัน
บ่ฮู้คือกัน
รู้แต่ว่าไปเอารถ
ฮู้แต่ว่าไปเอารถเนาะ
โดย
เอาซะพี่น้องเอ้ยส่วนน้องรัศมีเด้ซะ มาเล่นนำน้องนี่บ่
ยามปั่นรถถีบมาแล้วมันเมื่อย
ปานทีมาเมื่อแล้วแวะเล่นก่อนพักผ่อนก่อน เออ
ดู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 
<laughs> เป็นในโทรศัพท์เครื่องสบุนบรรณาซื้อให้ยังอยู่บ่
ยัง
ยังอยู่
วันที่29เพิ่นให้
วันที่29เพิ่นให้เล่นแต่ตอนนี้เพิ่นเอาไว้ก่อน
โดย
เพิ่นว่าง่ายๆเพิ่น ใช้คำว่าไดเพิ่นยึดบ่
แบบว่าเพิ่นยังบ่เพิ่งให้ใช้เพราะว่ายังบ่ทันได้ลงทะเบียนเดะ
เพิ่นยังบ่เพิ่งให้ใช้ เงินลงทะเบียนเนาะ เพราะว่าน้อง
มาก่อน
รัศมีก็อยู่ในการปกครองของเพิ่นเนาะ อยู่ในศูนย์ เด็กกำพร้าเนาะแม่นบ่
โดย
โดยศูนย์เด็กกำพร้า
สูงไหมนี่
ใช้น้อง ตื่นแล้วบ่ <laughs> น้องไอ้ มะลิพี่น้องเอ้ยเนาะพาบ่าวบุญไปเบิ่งบ่อนเพิ่นต่อน้ำต่อในให้เบิ่งหั้นเนาะ ได้บ่ข้างในเนาะ ไปเบิ่งก่อนเนาะว่าเพิ่น ต่อมาแนวใดพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นใช้สายตัวอยู่บ่หรือว่าใช้อันนั้น
หมายว่ารับเลยสิเนาะ
โอ้ย <laughs> พี่น้องเอ้ยทั้งบ่าวบุญเนาะทั้ง
ยังบ่รับบ่ โอ้ยเนาะ นั่งเว้ากันซังอันนี้
นี่
บ่
นั่งเป็นผู้จัดการอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
โดย <laughs>
เอ้าซั่นเนาะ ทำยากซ่าเลยสิเล่นให้ฟัง
เอามาเลงบ่
ไปไปโลดไปเบิ่งอันน่ะ ของน้ำของในหมู่อยู่เจ้า
โดย <laughs> เล่นถ่ายแล้วเสร็จเด้อ
โอ้คักเนาะ กีตาร์เนาะงาม
โดย นั่งถ่ายกับนึงเด้อสมบูรณ์เด้อ
โดยเดี๋ยวอัน
โดยจักหน่อยจะมาสอนกีตาร์ให้ดอก <laughs> ให้น้องมะลิพามันไปอันนั้นก่อนเบิ่งห้องน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ย ใช้บ่เพิ่นต่อน้ำต่อในอยู่ไสเด้ ใช้เนาะ อยู่ไสก็ อยู่นี่บ่ อ๋อ ใช้น้องแบงค์ ปอมาใส่นี้บ่แล้วก็ค่อยตักไปเอาบ่ พี่น้องเอ้ยเนาะ เราจะเปิดยามใดก็ได้บ่ ฮะ
เปิด
น้องก็บ่รู้คือกัน
เขาเปิดให้
มันจะบ่ฮู้อันนี้เนาะ
เขาเปิดให้
เพิ่นเปิดให้บ่
โดย
เอ้า คือว่านั่นพี่น้องเอ้ย ใช้ไปว่าไปเมืองห้องน้ำนั่นจะไปอัปเดตห้องน้ำเบิ่งแหน่ พี่น้องเอ้ย
อยากได้น้ำมึงได้เขาก็เปิดให้
น่ะน้อง แบงค์ยังฮู้เนาะพี่น้องเอ้ยอยากได้น้ำมื้อใดเพิ่นก็เปิดให้ อืม เอ้พี่น้องห้องน้ำห้องในก็ยังคือเก่าเนาะลมยังบ่ได้เอาไปอยู่ <laughs> ต้องท่าผู้เฒ่ามาก่อนเนาะสิถามเพิ่นได้เนาะ
โดย
แม่นบ่
โดย
ก็ มีแต่ท่าเรื่องน้ำนี่ท่าทาง ลุงมาเนาะทางพ่อเฒ่ามาเนาะ
โดย
เรื่องนั้นบ่รู้เนาะ
โดย
พ่อเฒ่าก็ยังบ่มาซ้ำบาดนี้เนาะ ไปเอารถอยู่ในเมืองอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
เพิ่นต่อมาจากนี่เนาะแต่ว่าเรือนหลังนี้บ่มีคนอยู่บ่ น้องรู้อยู่บ่
บ่รู้
อืม โดยๆๆ เฮ็ดจั่งใดสบายดีเนาะมีแต่ท่าทางพ่อเฒ่ามาก่อนเนาะ
โดย
มันจะได้สัมภาษณ์แต่ว่าบุญ สิฟ้าวไปอีกบาดนี้พี่น้องค่ำแล้วย้านว่าบุญไปถ่ายคลิปทางอื่นอีกเนาะ
โดย
โดย โอเคๆซะซั้นท่าทาง พ่อลุงเพิ่นมาก่อนเนาะจั่งว่ากันเนาะน้องเนาะ
โดย
โดยๆ ท่าเพิ่นแป๊บหนึ่งซะพี่น้องสิได้เรื่องได้ราวว่าจะได้บอกทาง ผู้ใหญ่เพิ่นน่ะนะเนาะว่าเราต้องเสียให้เพิ่นแนวใดเนาะ
โดย
เสียรายเดือนบ่หรือว่าเสียจั่งใด ให้เจ้าของเพิ่นน่ะนะพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ซั้นรอท่าเพิ่นก่อนเนาะทางพ่อลุงสมเนาะ
โดย
โดย โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะทางพ่อตู้สมมาแล้วบาดนี้เนาะโอ้ยนั่งท่าแต่โดนเติบแล้วสบายดีเนาะ
เจ้า สบายดี เจ้าเจ้าเจ้า
มาแต่ไสก็
ไปนำลูกชายไปนำเอารถ อยู่ในเมือง
อ๋อไปนั่งรถอยู่ในเมือง รถหยังอะน่ะ
เอารถค่อยขี่อยู่นั่นแหละแปลว่า มันเอารถคันนี้ของหลานเมื่อ
โดย
บัดนี้คอยเพิ่นอยากได้รถของให้หลานพาไปส่ง
อืม
ไปส่งแล้วก็ หา
โดย
หลานบ่เห็น
โดย
แล้วก็มา
อืม เนาะ
ยันบ่บุญมา
โดยแม่นแล้วมาแต่โดนแล้วเมื่อกี้นี่กะเนาะ
ก่อน
ผู้นั้นผู้ใดก็มานำกันน่ะ ลูกสาวบ่ หลานบ่
เอื้อยมะลิ
เออน้องมะลินี่
แม่นละ นั่นเห็นบ่ว่างั้นน่ะมันอยู่
<laughs> อ่า
เห็นบ่เห็นบ่
โดย <laughs> พอดีมามื้อนี้ก็อยากถามเอาลุงนั่งก่อนก็ได้นั่ง ใกล้น้องมะลิ <laughs>
บ่ได้ว่าสิไปซื้อปลาทูก็เลย
หานั่งก่อนนั่งก่อนเนาะเมื่อยๆเนาะ อืม
บ่ได้เข้า
โดย
รถก็จอดแล้วก็ติดเนี่ย
บ่
หมอนั่นเพิ่นอยากถามชื่อ
รถนี่บ่ยุค 90นี่บ่ยุค90 <laughs>
หมอนั่นก็เพิ่นอยากถามชื่ออยากได้อีก
อืม
มันรุ่นเก่า
โดย
เขาเบิ่งแต่ว่านี่เบิ่งว่าสอง
อืม
คนกับเอื้อยน้องเพิ่นนี่
โดย
ไปในเมือง
โดย
ไปเปิดงานท่องเที่ยว
อืม
เบิ่งเปิดงานท่องเที่ยว
โดย <laughs> พอดีว่าบุญมาวันนี้ก็อยากถามแหล้วเนาะเห็นน้องมะลิบอกว่าน้ำได้แล้วเนาะแต่ว่ายังบ่รู้ว่า
เจ้า
ได้แล้วต้องให้เสียแบบใดเนาะต้องใช้จ่ายให้เพิ่นแบบใดเนาะ
เจ้า
เพราะว่าจุดประสงค์ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็อยากให้ทั้งน้องมะลิแล้วก็ลุงได้น้ำใช้เนาะ
เจ้า
ก็เลยอยากรู้ว่า เราเสียให้เพิ่นแบบใดหั้นนะเนาะ เพิ่นให้เราฟรีบ่
เจ้า
<laughs> เพิ่นให้เราแนวใดลุง
อันเรื่องน้ำนี่แม่นขอใช้น้ำเฮือนใกล้ แล้วเสียเพื่อเขา
โดย
บิน มาแต่ละเดือนแหละมันเฮา รับจ่ายแทนเขา
โดย
ว่าซั่นซะ
โดย เฮาก็สุ บิลน้ำประปาออกมาแต่ละเดือนเนี่ยเราต้องรับผิดชอบแทนเขาเนาะ
แม่นแล้ว
บ่ได้หารครึ่งเนาะ
บ่
<laughs> โดยแล้วก็ ทั้งเราขอถามแหน่ขออนุญาตถามแหน่บัดทางเรือนเพิ่นนี่ เพิ่นได้ใช้น้ำหลายบ่แบบใช้น้ำแต่ละเดือนหลายบ่ เพิ่นแบบเพิ่นมีแบบว่าเฮ็ดเวียกหยังแหน่ในเรือนเพิ่นเนาะ
บ่มีอันธุรกิจการค้าดอกประจำ
มีแต่ใช้ประจำในครัวเรือนนี่บ่ บ่มีเนาะ มีแต่ว่าใช้ในครัวเรือนเนาะ
นั่นแหละใช้ในครัวเรือนธรรมดา
ก็เดือนหนึ่งก็สิบ่หลายติเนาะ ประมาณบ่รู้เนาะ
จังว่าบ่ฮู้
เพราะว่าใช้ปกติในครัวเรือนซักผงซักผ้าล้างถ้วยล้างบวงนี่ใช้ ในครัวเรือนนี่คือสิบ่หลายดอกเนาะ ย้านว่า
สิบ่เกิน บ่100,000นี่แหล้วประมาณนี้แล้ว
โดย โอเคก็สิประมาณนี้ใครอยู่เนาะ <laughs> ย้านว่า สมมุติว่าใช้นำเพื่อเพิ่นแล้วใช้เพื่อ
ถือตั้งในขี้ดินมัน
ใช้ค่าจ่ายน้ำเพื่อเพิ่นแหละย้านว่าทางเรือนครัวเพิ่นน่ะ เฮ็ดธุรกิจอย่างอื่นน่ะบ่ไหวคือกันเดะเนาะ <laughs> คือว่าล้างรถล้างรางบ่เราต้องใช้น้ำหลายเดะเนาะ
เฮาก็เบิ่ง
สมมุติว่าหั้นนะพี่น้องเอ้ยก็เลยวนถามไว้
อ้อ
เพิ่นก็บ่มีธุรกิจหยังก็มีแต่ว่าใช้ในโดย
บ่มีรถ บ่มีรถใหญ่มีแต่รถจักร
โดย
เบิ่งคือว่าธรรมดา
โดย
เขาก็บ่ค่อยใช้อันนั้นปานใด ก็สิ
ถามน้องมะลิแล้วบ่จักหยังเลยนี่เนาะ
ประมาณ 100,000 แหละ
บ่จักว่ะเพราะว่าผู้เฒ่าเป็นคนไหนเนาะเป็นคนเว้าคนจาเนาะเป็นคนพูดคุยเนาะ
นั่นแหละ
น้องมะลิก็เลยบ่จักพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละ
บ่ติเพิ่นดอกเนาะ <laughs> ได้หยังกินแลงมื้อนี้
ห้อยยังว่าสิไปซื้อปลาทู มาบ่ฟ้าวย้านเจ้ามาก่อน
โดย มาแล้วมาแต่โดนเติบแหละ เนาะ ก็เลยท่าคำตอบจากเจ้านี่แหละเราถึงได้คำตอบจากเจ้าแล้วเราสิได้บอกทั้งพี่เพิ่นเนาะทั้งอ้ายเพิ่นอยู่ทั้งเพิ่นที่ว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วยๆทั้งน้องมะลิหั้นแหละเนาะ
เจ้า เจ้า เจ้า
โอเค ไปเบิ่งเมื่อกี้เนี่ยเปิดออกมาแต่ห้องน้ำเพิ่นน่ะเนาะ แล้วก็ตรงใส่กระพุ้ยเนาะ
แม่นแหละ
อยู่หันเนาะแล้วก็ตักเอาเนาะ
แม่นแหละ
บัดนี้เราสิบ่ชัวร์ว่าเราอยากใช้น้ำเบิดเดี๋ยวเราต้องเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เอิ้นบอกเพิ่นบ่
เอิ้นบอก
เอาไปว่าเพิ่นบ่อยู่เด้อซะ
เฮาก็บ่ได้เปลืองหลายนะ ว่าซั่นซะเฮา สิเบิดแล้วเฮาก็เผื่อ
อืม
ยามเราอยู่เฮาก็เพื่อ
จัวมาแล้วเด้อเปิดเอาน้ำเด้อเปิดเอาน้ำไว้กับผู้หนึ่งหรือว่า เนาะ
เขาชุบตัวโยให้แล้วเขาก็เปิด
เลย อืม
แปลว่าพุ้ยหนึ่งเขาก็ได้ใช้อยู่2 มื้อคันว่าเปลือง
เลย เลยเลยเลย
เพราะว่า ค่าเพิ่นนี่ซักเครื่องมันจึงเปลือง
<chuckles> อืม ดีแล้วก็ยังใครกว่าเก่าอยู่เนาะใครกว่าไปเอาน้ำอยู่พุ
แม่นละใครกว่าเก่าหลาย
หลาย
โอ้เสี่ยงเลย
แม่น
ข่อยก็นับมื้อมันตาบ่ดีล่ะ
เลย
เหือแห้งก็ ตกลง
คือน้องมะลิก็นับมื้อใหญ่เป็นสาวเนาะไปอาบน้ำอยู่พุ่นก็
เมื่อย แม่นแหละ
ระมัดระวังเนาะ
แม่นแหละอันตราย
แม่นอันตราย
รถลาย
แม่นรถหลายกับผู้คนนี่แหละเนาะ มันเป็นแอบน้ำแคมขอโทษพี่น้องเอ้ยอาบน้ำแคมทางเนาะ
แม่นแหละ
คือน้องมะลิเพิ่นก็เป็นผู้สาวพี่น้องเอ้ย คือว่าไปมันก็บ่งามหั้นนะเนาะ
แม่นแหละ
อืมดีแล้วดีแล้วไปอาบน้ำอยู่ห้องน้ำมีน้ำให้ใช้แล้วก็ดีแล้วเด้อ
เจ้า
ดีใจนำหลายๆ
เจ้า
เนาะ
เจ้า
เลย <chuckles> มื้อนี้บ่ได้มีของมาฝากซ้ำมื้อหน้าเด้อ
เจ้าเจ้า
มื้อหน้าสิหาแนวมาฝากใหม่
เจ้า
มีกินเบิดแล้วบ่น้อง ฮะ มียังบ่ บ่ฮู้อีกแล้ว
ยั
ใช่
งอยู่
ฮู้หยังแน่นี่
ประมาณยัง 4-5 ห่อ <laughs>
<chuckles> บ่ฮู้หยังแน่น้องนี่ ไปเรียนแต่ละมื้อก็โอเคอยู่ติ โอเคอยู่เนาะ Speak English ได้อยู่บ่ พยายามเด้อเรียนSpeak English ได้เด้อ อ่า
เฮียนนี่มันบ่ปกติ
โดย
เฮียนโยงเฮียนแนวหนึ่งพอมาเฮียนนี่พอแนวหนึ่งมันก็คู่สับสน
อืม โดยโดยโดย
แต่ว่าแนวใดก็ตามได้หน่อยได้หลายคันเฮียนแล้วมันต้องได้
โดย
<laughs>
ฝึกฝนนะมันเอาแล้วเนาะน้องมะลิก็เนาะ
เออ
โดย โอเคซะเนาะฮู้เรื่องฮู้ราวแล้วบัดนี้เด้อวุ้นสิได้เดินทางไปเวียกทางอื่นก่อนเนาะนี่ก็เริ่มค่ำย่าน
เบิ่งแหน่บ่าวเว้า เจ้าเจ้า
บ่ทงบ่ทันสิแวะไปหาทางบ่บุญสิแวะไปหาทาง แม่ฮ้างลูกสองอยู่พี่น้องเอ้ยนางจิตในจิตเนาะ
เจ้า
<chuckles> อยู่หลัก อยู่บ้านนี่แหละ ใกล้ๆนี่พี่น้องเอ้ยทางเข้าบ้านธาตุเนาะ
เออ
โดยไปก่อนเด้อเสยเด้อ
เจ้าเอาโชคดีอยู่ดีมีแฮง
จะได้ก็ถ้าว่าเพิ่น ว่าได้ก็สิมาหาลุงใหม่เด้อ
ขอบมกขอบใจหลายๆ
โดย
ขอบใจน้ำผู้ใหญ่ใจดีให้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวย
โดย โดย
เอา
<chuckles> ไปก่อนซะเด้อน้องมะลิเด้อ
บุญค้ำบุญสู้
มาไปก่อนเด้อ โดยสู้ๆเด้อ ไปโอเคซะพี่น้องเอ้ยเนาะอาวุธก็สิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะขออนุญาตเดินทางก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะจบคลิปลาไปพร้อมบรรยากาศสองพ่อเฒ่าหลานนั่งเล่นกีตาร์คู่กันอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะตัวหนึ่งไปใช้สายอยู่เฮือนบ่
เจ้า เจ้า อยู่เทิงเฮือน
หัดฝึกฝนเด้อน้องมะลิ
จัก เกอ
เจ็บก็อดเอาเนาะ มือกับพี่น้องเอ้ยแรกๆมันก็สิเจ็บอยู่โดนไปมันก็สิ
โอ้ เจ็บแล้วจนด้านหมดแล้วมือ
ด้านบ่ได้มันจังเซาเนาะ เออโอเคสาระพี่และน้องกันบัดนี้เนาะสบายดีเด้
เจ้าเจ้าเจ้าสบายดีอ้าวโชคดีอ้าว
อ ไปสาพี่น้องพอๆกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อไปบ่าววุ้นไป
ปลาเอา
สบายดีพี่น้องเอ้ย
<laughs> ว่าสิลักไก่ไปต้มอยู่ไปสบาย
ว่า <chuckles> ไปไปพี่น้องไปโอ้เลยตกดินแหละ